ผม
โอ้โหแล้วเจอครับดักมาจังหวะนี้ตั้ง ice wall มาก่อนครับสำหรับทางด้านของแซนดี้แล้วเอาลูกซองยิงแลกบวกไปแต่ว่าตัวเอง down เองครับผมแคสเปอร์พยายามตามมาซ้อนครับตามคู่ยิงสวนใส่เข้าไป และพยายามจะแลกกันอยู่ครับและเจ็บหนักทั้งคู่ครับครับแคสเปอร์เหมือนจะกาย wall แล้วชาร์จมาอยากจะควักลูกซองครับยิงสวนไป และฮิวอีกครั้งหนึ่งครับแคสเปอร์ออกซ้ายมาแล้วยิงอัดทะลุมาเลยครับผม
อุ้ยแล้วล่วงลงไปแล้วครับ
down ไปเต็มๆครับตอนนี้ตีแสนดีค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PN Dragon หนึ่งสี่ กันอีกเช่นเคยนะน้องๆนะ วันนี้พี่ก็จะมาเชียร์ Free Fire All Star กันนะ ซึ่งเป็นรายการที่รวบรวมเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดัง และนัก cast เกมหรือและก็นักแข่งเออก็นักแข่งของทีม ต่างๆนะ ซึ่งเป็นรายการ พิเศษนะน้องๆพี่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารายการเนี้ยนะครับ พี่อยากให้มีมานานแล้วเออ แล้วก็ในหมวด ในการแข่งในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหมวด squad หรือหมวดทีมสี่นะซึ่งเป็นการแข่งวันแรก และ ในแต่ละทีมนะครับ จะมีเหล่าสตรีมเมอร์สองท่าน แล้วก็นักแข่งสองท่าน นี่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับน้องๆเราก็ไปรับชม พร้อมๆกันเลยนะ ไป
กิจกรรมอย่าง Free Fire Academy ด้วย
อ่า
นะฮะ ในเรื่องของการล็อกอินรับของกันรางวัลกันไปนะฮะ
ใช่ครับ ก็ถือว่ากิจกรรมช่วงนี้เนี่ยมีมาให้ร่วมกันตลอดเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะก็
ครับผม
อยู่บ้านช่วยชาติไว้
อ่า
อ่า
อยู่บ้านช่วยชาตินะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นสงกรานต์ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า เรายังได้เล่น Free Fire กันนะสาดกระสุนในเกมแทนปืนฉีดน้ำกันไปก่อน และเข้าสู่ในเกมแรกกันดีกว่าครับผมเครื่องบินบินขึ้นไปแล้วครับเป็นไงบ้างครับคุณบักต้าครับ
ครับผม อ่าก็มาสู่แผนที่ที่เราคุ้นเคยครับก็อย่างที่คุณซีน่าบอกไปครับก็จะเป็นเกาะสวรรค์แล้วก็แดนทรบาปสลับกันไป เรามาพูดถึงรายชื่อทีมกันก่อนดีกว่าครับเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมาก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงการแข่งขัน ทีมก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ทีมครับเป็นทีมของ The Cruise หนึ่งจากเซเวียสปอร์ตครับแล้วก็ทีมของคุณแสนดี
ครับ
ทีมที่
อ่า
สอง จากทางด้านของ e v o นั่นเองครับแล้วก็มี เซเว่นทีน Arm จากทางด้านของสตรีมเมอร์ของเรา
อ่า ครับผม
X God ครับผมจากทีม X God
อ่าอีกก๊อตนะฮะ
อ่า ใช่ครับ ต้นกล้าสตรีมเมอร์ของเรานั่นเองครับผมดิมบูจาก ซี จี จี นั่นเองครับ แล้วก็มี Master Jasmine มาด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็ชิคชิคชาแนลนั่นเองครับผม แล้วก็ทีมโจนาครับ แล้วก็แอนรอแล้วก็ทีมวิว แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของโซไซเบอร์นั่นเองครับผม
แหมแล้วเปิดมาแบบนี้ครับ ทีมดีมบูครับเหมือนจะเปิดปะทะครับแล้วมี stack score ขึ้นมาครับ
อืม
โอซาก้าครับผมไปยิงทิมเมอร์มาได้ฮะ
ใช่ครับผมแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีกัปตันทีมอยู่ ใช้คำว่าเป็นหัวหน้าทีมแล้วกัน แล้วก็ไปรวบรวมสมาชิกมาเข้ากลุ่มหมวกฟางอะไรอย่างนี้
โอ้โห ตามล่าหาสมบัติกันไปครับผม
ใช่ครับผม
ตัดภาพมาอีกทีตรงโรงสีตรงนี้ฮะร่วงลงไปก่อนแล้วครับผมเอาละฮะ
อ่าโอซาก้า
โยกมาตรงนี้มุมมาพยายามจะชาร์จนะสำหรับทางด้านของแอนรอฮะ
ครับผม
ทีมนั้นนอโดดใส่ครับแล้วยุงลายครับจัดทางด้านของก็อดเดอะคูดไปครับ
โอ้โหเดอะคูดของเราครับ ตอนนี้ล่วงลงไปแล้วครับผมและซ้ำเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าทีมแอนรอครับเปิดมาได้ดีมากครับ เก็บไปอย่างรวดเร็วครับแล้วต้องถอยเลยครับเดอะคูดของเราครับ ตอนนี้นี่เหลือแค่คนเดียวแล้วครับจากทีมเดอะครูซครับแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีสมาชิกแตกต่างกันไปนะ ซึ่ง หนึ่งทีมจะประกอบด้วยทางด้านของสตรีมเมอร์สองแล้วก็นักแข่งอีกสอง
ครับผม
อืม
อ่าถือว่าทำดีเหมือนกันครับตัดภาพมาตรงทางด้านของอู่เรือด้านบนกันบ้างฮะเป็นทางของทีมวิวนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยตึงๆอยู่กับทางตีมหมายเลขหนึ่งด้วยนะสำหรับทางทีมบูมฮะแล้วตัดมาอีกฝั่งหนึ่งโรงไฟฟ้าฝั่งนี้ครับทีมเอ็กกอร์ครับกำลังดึงจังหวะกันอยู่แต่ว่าทางตีหมายเลขสี่เนี่ย
ครับ
เรายังไม่เห็นชื่อนะว่าตอนนี้เนี่ยเจอกับทางด้านของทีมอะไรอยู่ฮะ
ครับผมมาพูดถึง line up ตอนนี้เนี่ยดูตัว pro player ที่อยู่แต่ละทีมเนี่ยที่น่าจับตามองจริงๆ ก็จะมีทีมของเดอะคูสอยู่แล้วที่มีเดอะคูสแล้วก็เอเลน
อ้าวดาวแล้ว
โอ้แล้วตัดมาตรงนี้ก่อนครับ
ตัดตัดมาลุงประหลัดยิงดีมบูไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วเหมือนว่าพยายามจะชาร์จครับเห็นชื่อนี้แล้วอ่านแหมเขาคือใครฮะอันนี้ โอ้โห
เอาเป็นว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
แล้วเอาไว้ทานที่เข้าใจครับแหมแล้วลุงประหลัดครับเก็บดีมบูไปได้ฮะ
ครับผม อ่าตอนนี้ครับเปิดมาดูเดือดนะครับผม All Star ก็จริงนะ แต่ว่า ฝีมือแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
อ่าได้ยิงกันไปจัดเต็มครับ ซีโร่ งัดที่สูงไปครับแต่ว่าเห็นบน minimap ครับว่าทางทีมหมายเลขหกกำลังเข้ามาที่ด้านหลังฮะ
ครับผม
และจะสังเกตเห็นหรือเปล่าครับแต่ถ้าเสียงปืนดังแบบนี้ครับอาจจะมีการเข้ามาร่วมสมทบก็เป็นได้
ตอนนี้ตัดมาตรงนี้ครับที่ทีมของดิมบูครับเสียดิมบูไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับแล้วเป็นกัปตันทีมด้วยนะสำหรับดิมบูครับ
ใช่ครับผมแหมไม่รู้ว่าต่อให้ก่อนหรือเปล่า
อ่าไม่แน่เหมือนกันเป็น
<laughs> เสียกัปตันทีมไปก่อน
in-game leader อะไรอย่างงี้ตายไปก็อาจจะไม่มีผลกับเกมมากสักเท่าไหร่ก็สั่งการเอา
อ่า อ่าสั่งการ
อ่า
ถือว่าดีไปนะครับยาวไปนะครับผม
ครับผม ถือว่าเป็นการ warm up แล้วกันการแข่งขันนี้นะสนุกสนานครับ
<laughs> ครับ
อ่า
สร้างความบันเทิงกันไปครับมาดูว่าจะมีใครเล่นเอาฮาหรือว่าจะมีใครแบบจริงจังกันไปเลย
ใช่ครับ อาจจะได้เห็นเอาหมัดไปต่อยกันก็เป็นได้
อ่า
แต่ว่าศักดิ์ศรีมันต้องมีอยู่ไง แต่ละทีมนี่อยากจะผ่านเข้าสู่รอบถัดไปอยู่แล้วครับผมเพราะว่ารอบถัดไปเอาแค่แปดทีมเท่านั้น
อ่าใช่ครับ
เท่ากับว่าจะหายไปทั้งหมดสี่ทีมนะ
นี่ไงแล้ววงมานะครับประมาณเกือบสิบชิ้นด้วยกันบางคนอาจจะโชคดีครับเจอ ice wall เจ็ดลูกเลยก็ว่าได้ครับหรือว่าเป็น snipe สองกระบอกก็มีมาแล้ว
ครับผม
อ่าขึ้นอยู่กับจังหวะที่จะเจอนะฮะและสิ่งที่สำคัญคือเราสามารถดูเส้นทางการบินล่วงหน้าได้นะครับว่าเจ้า airship ตัวนี้เนี่ยจะไปหย่อนของตรงไหนนะฮะ
ใช่ครับ และมาแล้วครับ พร้อมกับ Monster Truck ครับ จากทางด้านของโซไซเบอร์ครับ ตอนนี้นี่ score kill ยังอยู่ที่ศูนย์ kill อยู่นะ แต่ยังเหลือสมาชิกครบครับ น่าจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมายครับ ขับรถหา position เล่นก่อนครับ ตัดมาที่แสนดีคนดีคนเดิมของเรานั่นเองครับผม
เล่นเลาะขอบวงกันไปยาวๆครับสำหรับตีนี้น่าจะไปรอปะทะวงที่สามน่าจะได้ฮะ
แสนดีนี่เขาดึงตัวเก่งมาด้วยนะ
ครับผม
สำหรับทางด้านของเซเวียแคสเปอร์ครับ น่าจะติดใจจากรอบเก็บคะแนนมาแหละ เห็นฟอร์มแล้วเอามาช่วยแบกทีมหน่อย
โอ้ อ่า ยาวไปครับผมแหมอย่างน้อยก็ ไปไฟฟ้ามาร์ทครับแสนดีก็อ้อมมาแต่ว่าเหมือนไปเจอตีเบอร์เก้าครับข้างหน้ารอรับอยู่แล้วฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้วเจอครับดักมาจังหวะนี้ตั้ง ice wall มาก่อนครับสำหรับทางด้านของแสนดีแล้วเอาลูกซองยิงแลกบวกไปแต่ว่าตัวเอง down เองครับผมแคสเปอร์พยายามตามมาซ้อนครับตามคู่ยิงสวนใส่เข้าไปและพยายามจะแลกกันอยู่ครับและเจ็บหนักทั้งคู่ครับครับแคสเปอร์เหมือนจะกายวอลแล้วชาร์จมาอยากจะควักลูกซองครับยิงสวนไป และฮิวอีกครั้งหนึ่งครับแคสเปอร์ออกซ้ายมาแล้วยิงอัดทะลุมาเลยครับผม
โอ้ยแล้วล่วงลงไปแล้วครับ
ดาวไปเต็มๆครับตอนนี้ตีแสนดีค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ครับและทีมสีนี้ก็พลาดไปเลยครับสำหรับโซไซเบอร์
โอ้กลายเป็นว่าตีของแสนดีครับผมตั้งรับตรงนั้นครับ และสวนกลับมาได้ครับ ต่อให้จะโดนยิงไปก่อนนะครับสำหรับทางด้านของแสนดีครับผมแต่ก็ไม่เพียงพล้ำนะจุดจุดนี้ครับ
อืมและนี่ครับสตีจัสบินครับตั้งป้องกันอย่างหนาแน่นครับผมตอนรับทางด้านของทีมโจ้ครับมาแล้วโจ้นะพยายามจะเข้าไปบวกทุกอย่างที่มีครับแต่บวกไปบวกมาครับโดนตั้งรับเสียเปรียบซะเองครับผมโอ้ทีมจัสบินเก็บหมดตี้เลยครับ
โอ้โห จังหวะสวนกลับอีกแล้วครับผมจากทางด้านของจัสมินครับ โดนรูดไปทีเดียวหายไปสามเหลือโจนาคนเดียวเท่านั้นครับ ต่อกอไม่ไหวจริง ๆ ครับ
โดนจบไปอันดับที่สิบเลยครับผมและวงครับกำลังจะบีบเข้ามาในอีกห้าวินาทีครับ
ครับผม ตอนนี้ต้องพันยาเก็บของกันไปก่อนครับ แล้วเลือก position แล้วครับ แล้วเหมือนทางด้านของแสนดีนี่เพิ่งจะพักหายใจได้แค่ครู่เดียวเท่านั้นครับ ดูจาก minimap ดีๆนี่มีทีมเข้ามาประชิดใกล้ตัวแล้วด้วยครับ
แล้วมาด้านหลังครับด้านหลังครับตีสิบเอ็ดกับแปดถ้าเจอกันแล้ว ห่างกันนิดเดียวครับแรมโบ้ครับยิงไปดาวก่อนคนแรกครับฟิชโชครับตายลงไปและพยายามจะยิงต่อเนื่องครับสำหรับแรมโบ้ฮะจัดเข้าไปกับแคสเปอร์อยู่ตอนนี้มีด้านซ้ายก็บวกกันด้วยครับมองไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับเหมือนเค้กเทนจะไล่ยิงครับอ้าวแล้วตี้แสนดีครับหมดตี้อีกแล้วฮะ
โอ้มาก่อนครับ โอ้โห รับมือตรงนี้ไม่ไหวครับแสนดีครับ เพิ่งจะรับการปะทะไปเท่านั้นครับ แล้วต้องมารับอีกหนึ่งตี้จากทางด้านของต้นกล้าครับ แล้วเปิดมาครับต้องชมเลยครับแลมโบ้ครับทำที่ดีจริงๆ ขึ้นมาแล้ว first shot แป๊บเดียวเท่านั้นเก็บไปได้ก่อนหนึ่งคนครับจำนวนคนที่เยอะกว่าตรงนั้นครับทำให้เก็บชนะอา fight ชนะในครั้งนี้ไปได้ครับ
มาแบบทิศเหนือลงมาแล้ว ไหลเข้ามาครับรถสองคัน
โอ้ต้องขับรถจริงๆครับถ้าวิ่งนี่ไม่น่าจะทันครับ เพราะว่าที่ที่แกอยู่กับวงที่มันบีบลงมาเนี่ยคนละโยชน์เลยนะ
อ่าใช่ครับแล้วเหมือนว่าจะโดนทางด้านของตี้เอ็กกอร์ครับเปิดศึกมาจากระยะไกลครับยิงเคาะมาครับไอ้ไก่ครับอูเจ็บหนักเหมือนกันครับไปไล่ยิงเขาตัวเองจะ down ซะเองครับแล้วเอ็กกอร์ครับตอนนี้
โอ้ไปก่อนครับ
down ครับ
สองครับสามครับ
down สอง down สามแล้วครับเอาแล้วครับเรื่องใหญ่ครับต้องกลาง ice wall แล้วชุบทีละคนครับ
โอ้บอกเลยครับดาวเยอะอย่างนี้ผ่อนไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหแย่ครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับแล้วไปเล่นขอบวงแบบนี้ครับทางด้านของทีมวิวครับตอนนี้ต้องใช้จังหวะครับเข้าไปในสถานการณ์ที่ทางด้านทีมเอกกอสเนี่ยกำลังเสียเปรียบอยู่ด้วยครับ
ไม่รู้จะเข้าไปเลยหรือเปล่าครับแต่ทางด้านของคิวฟีตอนนี้ครับเป็นยุงลายครับโอ้โหที่เข้าไปลื้ออีกหนึ่งรอบครับ
อ่ายุงลายยิงทารอไปครับเก็บไปหนึ่งคนเช่นกัน
โอ้โหแล้วครับตอนนี้ครับเริ่มที่จะแคมป์ในที่ที่ตนเองมั่นใจแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยเล่นได้แน่นอนครับแต่ละทีมครับตัดมาที่แอนลอตอนนี้หลังจากบวกในช่วงต้นเกมไปนี่ก็ค่อนข้างเงียบพอสมควรครับมียุงลายไปบวกคิวมาเพิ่มได้อีกหนึ่งคิวตอนนี้เป็นสี่คิวแล้วครับจากทีมของแอนลอครับ
ถือว่าไม่ประมาทนะได้มาสี่คิวที่เหลือเนี่ยรอเล่นอันดับก่อนก็ได้อาจจะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า นะครับโอ้แล้วดูตรง
ครับผม
airdrop ฝั่งทีมจัสมินครับถือว่าได้ของใหญ่มาเลยครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับผม
อ่า
โอ้โหเตรียมทะลวงตอนท้ายเลยฮะ
โอ้เป็นปืนที่ช่วงท้ายเกมมันดีทุกช่วงแหละแต่ช่วงท้ายเกมยิ่งมีปืนนี้ยิ่งได้เปรียบอะครับ
ใช่ครับผมยิงไปอยู่ในมุมที่สูงกว่านี่คือยิงกดลงมาได้รัวๆครับและที่สังเกตตอนนี้เนี่ยปืนอย่าง เอ็ม แปด เองก็ยอดฮิตครับตัด้ภาพมาอีกที
โอ บูมก๊อต
โอ้โหกอนครับโดนเก็บไปเลยฮะโยกมาอีกฝั่งหนึ่งเค้กเทนพยายามจะไล่ยิงครับและยิงมาจากที่ด้านหลังมาครับยิงเคาะมามีดาวไปก่อนหนึ่งคนพยายามจะยิงใส่ไปครับทีมต้นกล้าตอนนี้ถล่มอย่างหนักครับผมมีด้านหลังทิ้งไว้หนึ่งด้านหน้าก็ไปชาร์จอยู่ครับแบ่งกระจายแบ่งงานเป็น triple kill เก็บไปหมดเลยครับจังหวะนี้
โอ้ โห ชุดเดียวเท่านั้นครับใส่ยาวทั้งสัปดาห์ครับผมแกสาดไปตรงนั้นเก็บไปสองครับ
และปิดตี้ทีมดีมบูไปเลยครับสำหรับทีมต้นกล้า
เอาเลยครับผมตัดมาตอนนี้เหลือเจ็ดทีมยี่สิบชีวิตเท่านั้นครับผมเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วเหมือนกันครับแต่ละทีมต้องรีบแล้วครับแล้ววงตอนนี้ที่บีบไปนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจแต่ละทีมด้วยนะ
ใช่ครับผมขับรถทั้งเกมครับตี้หมายเลขที่สองตอนนี้ครับเจอตี้จัสมินดักตรงสะพานครับไม่ให้เข้าและทิ้งเพื่อนไว้หนึ่งคนในขณะเดียวกันครับทางลูฟี่เองเหมือนจะรู้สึกอะไรหรือเปล่าครับว่ามีคนอยู่ใกล้ๆไหมฮะหมายเลขห้าเองอยู่ด้านล่างนะครับพยายามจะว่ายน้ำหรือเปล่ายิงขึ้นมาครับโอ้โหโอซาก้าครับไม่รู้จะทำยังไงดีครับข้ามไปไม่ทันเพื่อนครับและน่าจะต้องยอมมอบคิวตรงนี้ไปให้กับลูฟี่เก็บไปได้ครับ
โอ้โหแต่ระหว่างที่ลูฟี่ครับผมกำลังไปยิงเก็บฝั่งตรงข้ามอยู่ครับเพื่อนตัวเองก็โดนยิงเก็บไปเหมือนกันครับแล้วสี่คิวจากทางด้านของลูฟี่ครับผมถือว่าฝีมือนี่ไม่ drop ลงไปเลยนะโอ้โหคงเส้นคนวาจริงๆครับลูฟี่ครับ
ไปครับด้านล่างครับใต้สะพานเองก็ดูเดือดเหมือนกันครับเอกกอสครับกับทางด้านของจอจีนายครับอยู่กันสองคนค่อนข้างทุลักทุเลครับอยากจะขึ้นฝั่งให้ได้ไวๆครับโอ้แต่ว่าได้ยินเสียงปืนบนสะพานครับเลยระแวงอยู่เหมือนกันว่าจะไปก่อนดีไหมฮะตัดภาพไปดีครับเซเว่นทีนอาร์มครับก็ไปดักเก็บยุงลายกลางแม่น้ำมาได้เช่นกัน
ตาแกไวครับผมเห็นดุมๆตรงนั้นซุ่มๆอยู่แกยิงสาดเข้าไปเลยครับแล้วอยู่ในน้ำเนี่ยมันไม่มีน็อกดาวน์นะ คือโดนปุ๊บตายแน่นอนครับ
นั่นนะสิฮะมาจุดนี้เจอแล้วฮะเอกกอสโดนถล่มมาโยกบอดหนีไม่ทันครับโดนเก็บไป
อืมไปอีกหนึ่ง
แล้ว
ตอนนี้เหลือหกทีมแล้วครับแล้วก็หูแลมโบ้เจ็ด kill
ด้านบนครับโอ้โหแลมโบ้เก็บริโบนี่ไปครับคาสะพานเลยฮะ และกำลังจะเข้าไปที่ด้านในครับทีมต้นกล้าตอนนี้กำลังดัก position กันอยู่ครับและทีมจัสมินกำลังฝ่าสะพานมาด้วยครับ
ครับผม
วิ่งไล่มากับหมอกครับถ้าโดนต้อนรับแบบนี้อาจจะเล่นกันลำบากครับจอห์นจีนายก็ไม่รอดครับโดนเค้กดักยิงใต้สะพานเหมือนกัน พยายามจะฝ่ามาครับทีมจัสมินเองตอนนี้เจอทีมต้นกล้าดักครับพยายามยิงเคาะไปกลาง ice wall zone กันไปครับโยนระเบิดมาเช่นกันต้องถอยครับเหมือนว่ามุมจะไม่ค่อยดีแล้วและหนีมาไม่ทันครับดาวทันทีเจอลูฟี่ยิงดักหลังแอดมาและพยายามจะแลกคืนครับสำหรับแรมโบ้และโดนด้านหลังซ้อนมาอีกทีโดนซ้อนแล้วซ้อนอีกครับแลกมาได้หนึ่งคนเหมือนกันครับ
โอ้ยน็อกดาวน์ครับ โอ้
โอ้และตอนนี้ลูฟี่ง้างรอเหมือนกันคนสุดท้ายของทีมจัสมินครับ
เอาแล้วครับผมตรงนั้นครับปืนเขาดีกว่ามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับผมและ ความประมาทของแลมโบ้ครับที่เลือกจะไปยิงซ้ำก่อนตรงนั้นครับทำให้เสียชีวิตไปครับ
เอาเลยฮะตอนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากครับตีหมายสองเองอยู่ในบ้านกันพร้อมเลยครับ เอาละเบอร์หกก็กระจายดักนะเหมือนจะรอเก็บซากเหมือนกันครับ อีโวเด็กหลงอะอยู่ด้านในกับชิชินะอ่าชื่อทีมชิชินะครับสำหรับตีนี้ที่รอปิดท้ายอยู่น่าจะต้องรอวงนี้แหละครับน่าจะเป็นตัวตัดสินแล้ว
ครับผม
ลูฟี่ง้างมา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับพยายามหาช่องเล็งยิงอยู่ในขณะเดียวกันครับ ทางด้านของตรงเด็กหลงเองมีคนอยู่ใกล้ๆครับดักมาครับเรียบร้อยเลยฮะเค้กเอาปืนลูกซองยิงลูฟี่เก็บไปได้หนึ่งคน
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ฟอร์มดีมากครับสำหรับทางด้านของเคครับตอนนี้ on fire สุดๆครับ
แล้วเซเว่นทีนอาร์มครับเหมือนจะตามล่าตามล่าอยู่ครับตามล่าเค้กอยู่ครับวิ่งสวนเข้ามาฝั่งขวาสะพานแล้วเจอเด็กหลงครับดักยิงปิดมาครับแผนแตกครับตอนนี้สเตลไม่ได้ไปต่อไม่ถึงโยกมาขวาเข่าสุดไปก่อนครับ โอ้แล้วเก็บเป็นซากต่อครับโดยชิชิครับทีมต้นกล้าโดนออกไปและเหลือแค่จำนวนสามคนด้วยกันครับสองต่อหนึ่งเท่านั้นครับจะเป็นหนึ่งลุมสองหรือเปล่า โจกมาตอนนี้เอาแล้วครับแค่กำแพงนี้เท่านั้นครับจะเป็นตัวตัดสินครับ
ต้อง ต้องดูช็อตนี้ดีๆครับผมเอาเลยครับช็อตตัดสินครับปาระเบิดเข้าไปก่อนไล่พื้นที่ไปเรื่อยๆครับ
แฟลตยับโยนไปก่อนเช็คนะโยนเช็คไปครับสร้างความกดดันแล้วอยากจะชาร์จแล้วสำหรับเด็กหลงครับแต่อย่าลืมนะครับมุมนี้เนี่ยทางทีมตั้งรับเองสามารถสวนกลับได้เหมือนกัน ถือปืนมา เอ็ม หกสิบ ครับแต่ว่าวงมันบีบครับอะไรก็เล่นยากครับว่ากลาง ice wall มาสำหรับเด็กหลงอะและคนสุดท้ายแบบนี้วิ่งออกมาขวาใช้ลูกซองยิงไปแต่เหมือนว่าจะยิงไปไม่ข้ามครับแล้วจุดนี้ต้องยอมมอบครับผม
โอ้โหจบลงไปครับเกมแรกครับ ได้แชมป์มาแล้วครับผมและเหนือความคาดหมายพอสมควรครับสำหรับทางด้านของชิชิชาแนลครับ โอ้โห
นะทีมนิชิครับอันดับหนึ่งเมื่อเกมแรกครับได้ไปสิบเจ็ดแต้มครับทีมจัสมินได้ไปสิบสี่ครับและอันดับสี่ครับทีมเซเว่นทีนอาร์มนะได้ไปสิบสี่คะแนนเท่ากันเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วก็ที่เหลือก็ตามลำดับกันไปครับนี่แค่เกมแรกเท่านั้นนะยังไม่สามารถตัดสินอะไรได้ทั้งหมดนะฮะต้องมาดูในส่วนของเกมต่อต่อไปนี่แหละฮะ